สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับช่องไทเลยบอนสีอีกครั้งนะคะ ท่านใดเข้ามาฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ช่องไทเลยบอนสีจะนำเสนอบอนสีที่ชื่อว่านางรากษสเทวีค่ะ ช่องของเราเคยนำเสนอบอนสีตับนางสงกรานต์คือนางกิลินีเทวีไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอบอนสีที่ชื่อว่านางรากษสเทวีกันนะคะ นางรากษสเทวีเป็นนางฟ้าอยู่สวรรค์ชั้นจาตุมหาราช เป็นธิดาของท้าวกบิลพรหมหรือท้าวมหาพรหมนะคะ เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนตรงกับวันอังคาร ก็เป็นหน้าที่ของนางนะคะ เพราะนางเป็น นางสงกรานต์ประจำวันอังคารนะคะ เป็นหน้าที่ของนางที่จะต้องถือพานที่มีพระเศียรหรือศีรษะของพ่อท้าวกบิลพรหมหรือท้าวมหาสงกรานต์นะคะ เวียนรอบเขาพระสุเมรุ ลักษณะของนางนะคะ นางทัดดอกบัวหลวง อาภรณ์นะคะ เครื่องประดับก็คือแก้วโมรา โมราก็คือหินนะคะ เสวยนะคะ ภักษาหารนางเสวยโลหิตนะคะ โลหิตก็คือเลือด อ่า พระหัตถ์ขวา ถือตรีศูล อ่า พระหัตถ์ซ้าย ถือธนูนะคะ นางก็ทรงวราหะ วราหะก็คือทรงหมูนะคะ เป็นพาหนะ อ่ะ ทีนี้ทราบประวัติของชื่อนางรากษสเทวีแล้วมาดูลักษณะของบอนสีในสวนของเรานะคะ ใบนี้น่าจะเป็นใบที่น่าจะผลัดแล้วนะคะ เป็นใบเก่าที่สุดแล้วของกอนี้นะคะ ลักษณะของใบนะคะ เป็นหูรัดก็คือหูใบไม่ได้ยาว เป็นบอนใบยาวนะคะ หูใบฉีกถึงสะดือนะคะ แต่หูไม่ยาว บิดพริ้วอ่อนช้อย หางยาว สวยงามนะคะ อันนี้เป็นใบที่แดงเกือบทั้งใบนะคะ ก็มี ป้ายนิดหนึ่งนะคะ จริงๆเข้าป้ายแดงเนาะ ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ไม่ใช่ส่วนที่ป้ายนะคะ อ่ะ ใบนี้จะเป็นพื้นสีแดงนะคะ แต่นี้น่าจะป้ายใช่ไหม แต่จริงๆเข้าป้ายแดงนะคะ อันนี้ล้อเล่น อ่า ทีนี้เรามาดูนะคะ เนี่ย ยาวสวยมากนะคะ ปิดพริ้ว ทีนี้มาดูกระดูก ตรงกระดูกใบ เส้นใบ มันไปพร้อมกันกับสีน่ะนะคะ กระดูกเส้นใบเนี่ย ถ้ามองไกลๆก็เห็นชัดเจนนะ แต่ว่าสีเขาจะกลืน กลืนไปกับพื้นใบเลยนะคะ สำหรับใบนี้นะ เพราะว่าแต่ละกอ อ่า มันจะมีใบไม่เหมือนกัน อ่านี้ดูด้านหลัง ด้านหลังนะคะ เนี่ยเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเส้นใบกระดูกใบก็นูนชัดเจนอยู่นะคะอ่ะอันนี้เป็นใบที่แดงนะคะแต่ทีนี้มาดูใบที่เขามีแบบนี้บ้างสิ มีสีเขียวมีพื้นสีเขียว เยอะขึ้นมาหน่อยนะคะลักษณะใบนะคะ เนี่ยกระดูกถ้าเป็นสีถ้าพื้นตรงที่ป้ายสีแดงก็จะแดง ตรงที่เป็นพื้นสีเขียวก็จะเขียวนะคะ อ่ามาดูตรงนี้ ด้านหลังด้านหลังก็กระดูกชัดเจนนะคะคอใบ บอนสีของเราเนี่ย <laughs> เอาออกมาจากตู้นะคะเพิ่งเอาออกมาจากตู้ได้ สามสี่ วันนะคะเพื่อให้เขาแข็งแรง มันก็เลยโอนเอียง นิดหนึ่งนะคะคอใบก็สีแดงนะคะอ่ะ รวมว่าสีแดงแล้วกันนะคะมีสะพานสะพานของเขาเนี่ยมันก็เป็นสะพานสีอ่อนๆนะคะ นะคะสะพานเดี๋ยวมันคือเรารัดไว้ เรารัดไว้เพราะว่า หนึ่งดินดินก็ นิดเหลือนิดเดียวแล้วนะคะต้นมันสูง สูงจึงทำให้ดินคือดินไม่ได้อุ้มต้นเขาเลยเพราะดินเขายุบลงไปเยอะเราก็เลยเอาออกมาเพราะเพราะเราเห็นหน่อด้วยเห็นหน่อใหม่ก็เลยเออยังไงก็เอามาแยกหน่อดูหัวก็ยังดีนะคะถ้าได้หัวใหญ่ก็จะทำการ เลยนะคะทำการปฏิบัติการนะคะ ผ่านะคะ แต่แต่ อ่าเรามาดูต่อแล้วกันนะคะ อ่ามาดูตรงนี้ คือเรารัดไว้นะคะถ้าอย่างนั้นเราจะเห็นฟอร์มไม่สวยเวลานำเสนอนะคะ อ่ากล้องกล้อง เหมือนมีสะพานมีสะพานนะคะแต่ไม่ได้ดำ ไม่ได้นำสนิท ไม่ได้ดำเป็นเป็นเส้นน่ะเป็นเส้นจากคอใบมาจนถึงโคนเลยนะคะทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง สีแดงก้านสีแดงอันนี้ต้นแก่ ต้นแรกสีแดงแต่มาดูไอ้หนอ หน่อใหม่เนี่ยนะคะใบเขียวมาเลยนะคะ ไม่รู้จะป้ายจะกัดไหมนะคะ เพราะเราก็เพิ่งมีนี่แหละนะคะเพิ่งมีเพิ่งเห็นพัฒนาการของเขาปลายใบสวย ใบยาวสวยมาเลยนะคะเนี่ยก้านใบก็ยังไม่แดง แต่ไม่รู้ถ้าเขาแก่ไปกว่านี้ จะแดงไหมนะคะอันนี้คือลักษณะของ นางรากษสนะคะเทวีบอนสีของสวนเรานะคะ ก็ต้นสูงประมาณ หัวเข่านะคะสูงประมาณเข่าของผู้เลี้ยงนะคะ เนี่ยเขามีหน่อ บอนสีถ้ามีหน่อเนี่ยเราก็จะแยกเป็นโอกาสทองของเรานะคะเราก็จะแยกหน่อแล้วก็รื้อดูต้นแม่ว่ามีหัวไหมถ้าหัวใหญ่ก็ทำการเลยนะคะปฏิบัติการของเราเลยนะคะก็คือผ่าหัวนะคะก็จะได้เพิ่มจำนวน นางรากษสเทวีสวยนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ วันนี้ช่องของเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ